สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเจอกันตอนมืดๆหน่อยนะครับผม วันนี้ก็จะมาลองทดสอบ เครื่องไฮโดรเจนนะครับผม อันนี้ก็ต่อไฟจากแบตรถยนต์นะครับ แบตสิบสองโวลต์ นี่นะครับ ก็จะมาลองทดสอบกับเครื่องตัดหญ้าดูนะครับผม ว่าเสียงเครื่องตัดหญ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับผม ในคลิปเสียงอาจจะ ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเสียงเวลาสตาร์ทเครื่องตัดหญ้าแล้วเสียงมันดังนะครับ จะรบกวน ลองลองฟังดูความแตกต่างดูนะครับ ลองค่อยๆฟังดูนะครับผม นะครับ ตอนนี้ผมปิดปิดวาล์วไว้อั้นไว้นะครับผม นี่นะครับ ปิดวาล์วอั้นไว้นะครับ โอเค จะลองสตาร์ทเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไกลๆนะครับ ให้มันแก๊สมันพุ่งไปนะครับผม ตอนนี้ผมปิดอั้นไว้นะครับ หนึ่ง สอง โอ้ เป็นไงครับ <laughs> อ่าเนี่ยผมเปิดไว้นะครับ เพราะว่าแก๊สมันผลิตมา มัน มันแค่เอามาชดเชยนิดๆหน่อยๆนะครับผม ก็เป็นการประหยัดนะครับผม ไม่รู้ว่าได้ยินความแตกต่างหรือเปล่านะครับผม จะทำให้หลายๆรอบนะครับผม อ่า นี่นะครับ อ่า ดับเครื่องยนต์ก่อนนะครับ จะได้ยินคุยกับกันรู้เรื่องนะครับผม นี่นะครับ ผมก็แปลกใจทำไมเขาไม่ผลิตอันใหญ่ๆมานะครับผม ผลิตให้มันแรงๆเยอะๆ เพื่อจะได้มาทดแทนไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอามาแค่ เจียดใส่นิดๆหน่อยๆให้กับรถนะครับผม ก็ได้ข้อสรุปมาแล้วนะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์ของเราอ่ะไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้แก๊สไฮโดรเจนนะครับผม มันไม่รองรับนะครับ แต่ เอามา ชดเชยเอามาปนกับเชื้อเพลิงเดิมได้นะครับผม สามารถทำให้รถมีแรงครับ มีแรงขึ้นมา เพื่อประหยัด น้ำมันเชื้อเพลิงเดิมนะครับ นี่นะครับ เหตุผลที่เขาไม่ผลิต ตัวใหญ่ๆมาแบบใส่ทีเดียว ชดเชยเลยแบบเอาไปแทนเลยนะครับผม ก็ไม่ได้นะครับผม เครื่องยนต์ไม่ได้ผลิตมาสำหรับไฮโดรเจนนะครับผม เพราะว่าการจุดระเบิดของมันนี่จะถ้ามันเยอะๆนี่มันมันจะแรงกว่า ไอ้พวกน้ำมันนะครับผม เพราะมันมีส่วนผสมของออกซิเจนด้วยนะครับ มันก็เลยแค่เอามา ผสมนิดๆหน่อยๆทดแทนไปนะครับ ทดแทนผสมเหมือนเหมือนแก๊สโซฮอล์เหมือนเบนซินเอาเอทานอลมาผสมนะครับผม สองสามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อประหยัดพลังงานนะครับประหยัดพลังงานเดิมนะครับผม โอเคครับ ก็ ทดสอบแล้วไม่รู้ว่า มันจะท่านจะได้ยินหรือเปล่านะครับก็ไม่แน่ใจครับก็แล้วแต่หูกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมครับ